โอ้เพิงซื้อหยังเจ้าอ่ะ
คือกล่อง
กอง
กล่อง
ผมคนไทยครับ มากับน้องเขา
สามคน
ครับผม
ขับคนละคัน
ก็
มาสองคันครับพี่ผมมาคันเดียวเดียว
ซ้อนท้ายน้องเขามา
ไม่มีสองคนมาเพื่อนมาตรงนั้นผมมาคันนี้คันเดียว
อืม
มารวมกันรวมกันสองคัน
แล้วใคร แล้วใครจะมารับกลับทีเนี้ย
คนนี้ครับอาจารย์
สตาร์ทเลยสตาร์ทแล้วดึงขึ้นไปบิดได้ไหมล่ะบ่บิดก็บ่ไปแค่ไว้รถอะเด็กครับ
มาเดี๋ยวมา มามายก ดึง ดึงอันนี้เห็นไหม โอ้ยอยากได้ด้วยเหรอเออหน่อยเฮ้ย ตกน้ำถ่ายถ่ายถ่ายไว้ ถ่ายภาพนิ่งไว้ถ่าย